อรุณสว่างครับพี่น้องชาวไทย มาวิ่งที่สวนลุมตอนเช้ากินอะไรดีนะ มันก็ต้องของแซ่บๆทำให้สู้ซ่าก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณต้องร้านนี้ นี่คือทำเนียบของความอร่อย คนดังการันตีความเด็ด เห็นตู้ไม้ใส่วัตถุดิบแบบนี้การันตีความอร่อยไปละ ห้า ดาว และนี่คือเมนูแนะนำของเขา จัดมาจานแรกบะหมี่แห้งต้มยำหมู เจิมด้วยมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวปรี๊ดภายในชามก็จะประกอบด้วยหมูชิ้นนะครับ มีหมูสับก้อน หือกล้วย ตับลวก ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นกุ้ง ตัวนี้ดีเลย ลูกชิ้นปลาก็ใช้ของเกรดดีนะครับบะหมี่เป็นเส้นเล็กภาพรวมมีความเปรี้ยวจัดจ้าน เติมความสดชื่นยามเช้าได้ดีเลยครับ ยังมีตัวน้ำซุปนะครับที่หอมกระดูกหมู ส่วนรสชาติติดออกไปทางหวาน มาต่ออีกจานที่เย็นตาโฟผัดแห้ง เป็นเส้นใหญ่นะครับนำมาผัดกับซอสเย็นตาโฟ ที่นี่เขาทำซอสเอง กลิ่นของมะเขือเทศเนี่ยหอมมากเลยครับ วัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเกี๊ยวปลาปลาหมึกกรอบและเลือดหมู ส่วนตัวนะครับบอกเลยชอบจานนี้มากมันเข้มข้นและรสจัดเลยครับ อร่อยแบบนี้เลียชามไปเลย ร้านนี้คือร้านเฮียบวยก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณห่อใบตอง ราคาก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาท จากสวนลุมเนี่ยนะให้มาฝั่งทางถนนวิทยุเข้าซอยโปโลมาแต่ป้ายเขาอยู่ที่พื้นนะ ผ่านร้านไก่ทอดเจ๊กีมา ประมาณร้อยเมตรทั้งขวามือถึงแล้ว ร้านเฮียบวยก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณเปิดทุกวันหกโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นใครชอบเมนูไหนมากกว่ามาบอกกันได้เลยนะ